สวัสดีกันด้วยคลิปแรกนะครับที่ทุ่งเอวาริณแห่งนี้ เช้านี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะครับเพราะนี่สายแล้วนี่เก้าโมงกว่าแล้วจะสิบโมงแล้ว ก็พอดีมีเวลาว่างมั่งก็เลยออกมาดูบ้าง คลิปวิดีโอที่ท่านได้เห็นต่อหน้าตอนนี้เห็นเขียว <coughs> โทษครับ เห็นเขียวๆตรงหลังเกวียนนั่นก็คือไม่ใช่หญ้านะครับตอนนั้นข้าวเริ่มติดแล้วนะครับ หลังจากที่เราหว่านข้าวกันมาก็ประมาณสัก รวม สิบ สิบวันได้ครับสิบกว่าวันโดยประมาณนะครับสิบวันขึ้นไป ไม่ละเอียดไม่เป๊ะนะครับจำไม่ได้ ต้องไปดูย้อนหลังอีกทีนึงแต่ผมว่ามีสิบวัน ก็เห็นลายเขียวๆขึ้นแล้วนะครับอันนี้ผมซูมเข้านะครับเป็นภาพขนาดคูณสองในกล้องวิดีโอเท่าที่จะถ่ายได้เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ พอเอาออกที่เห็นเขียวๆตรงใกล้ๆด้านหน้านี้เลยไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวนะครับหญ้านะครับ หญ้าฆ่าไม่ตายนะครับ แต่ตรงหลังเกวียนนั้นนั่นซูมเข้าไปนะครับฝั่งซ้าย ตรงกลางเป็นทางเข้าฝั่งขวาหลังเกวียนนี่ครับข้าวนะครับ สองแปลงนี้ก็เกือบเกือบสี่ไร่สามไร่แก่ๆส่วนที่ท่านเห็นขึ้นมาบริเวณแถบนี้ นี่ ก็คือหญ้าล้วนๆเลยนะครับไล่ขึ้นมาหญ้าฆ่าไม่ตายจริงๆนะครับ สงสารเมียจริงเลยนะครับโอ้โห ตัดกันวันเว้นวันวันเว้นวันพอฝนตกชุ่มๆเท่านั้นเราโอ้โหพระเจ้าประคุณเอ้ย เนี่ยดูเลยเนี่ยโอ้โห มีทางเดียวถ้ามีตังค์ก็เอาหินมาถม หินกรวดอะ ถมทับมันซะ ขออนุญาตหมุนเลยนะครับรอบๆเลยเดี๋ยวจะลงไปข้างล่างนะครับนี่ขึ้นมาจอดอยู่บนเนิน สระน้องสระน้ำก็น้ำปีนี้ก็ปริมาณน้ำก็ใช้ได้ ถือว่าน้ำไม่พร่องไปมากนัก ก็ เพื่อนๆพี่ๆบอกว่าทำเถียงนาน้อยสักอันเดี๋ยวหมดฝนนี่คงทำนะครับตอนนี้เราก็มีเถียงนาแบบว่า ไทยประดิษฐ์ไปก่อนยกแคร่เก่ามาจากบ้านนะครับแล้วก็ยก มานั่งเก่ามาจากบ้านหลบอยู่ใต้ต้นตะขบตรงนี้ ได้ร่มตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นที่หลบร่มอย่างที่บอกครับใต้ต้นตะขบ ที่จอดรถยนต์ส่วนตัว <laughs> แต่เราไม่ได้เอารถยนต์ออกมานะครับเราเอารถเครื่องออกมามันประหยัดดี วันนี้เป็นคลิปยาวๆเลยคลิปหนึ่งเดี๋ยวจะมีภาพผสมผสานกันไปนะครับ ในภาพนิ่งด้วยในคลิปด้วย บนหน้า Facebook ของฝรั่งกันที่เดนนี่ศรีพินโย นาข้าวปีนี้ทำนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับช่วงมันขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนี่ครับฉีดยงฉีดยา จะมีการทำขั้นตอนต่างๆก็จะมามีคลิปลงไปใน YouTube บ้าง Instagram บ้าง Facebook บ้าง TikTok บ้างก็ขอบคุณทุกช่องทางที่ติดตามกันมา TikTok ก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับภรรยาพาเล่นโอ้ยวันก่อนดีใจจังเลยลงนู้นลงนี่ไปคนดูเกือบสามแสนคนใน TikTok อ่ะ สองจุดเก้า เค ไม่รู้ใช่ป่ะนะผมผมไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกผมไม่เป็นอ่ะ สองจุดเก้า เค สองจุดเก้าศูนย์ เค แต่วันก่อนนู้นที่ไปออกรายการเมื่อที่ก่อนนู้นนั่น หนึ่งจุดสี่ เอ็ม หนึ่งล้านสี่แสนคนโอ้โหดีใจจังเอ้าติดตามเราบ้างนะใน Facebook ของเรานี่นะฝรั่งคันที่เดนนี่ศรีพินโย ปีนี้ทำนาจ้า อาศัยเก็บข้าวไว้กินบ้างไว้ขายบ้างเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ อัปเดตกันมาจ้ามีคลิปมาฝากนะครับภาพสวยๆของบรรยากาศท้องทุ่งท้องนา ตามสไตล์ฝรั่งคันทรี่แดนนี่ศรีพิญโยก็เป็นแบบนี้แหละครับ ขออนุญาตหมุนหนึ่งรอบเดี๋ยวจะลงไปนั่งพักแล้วครับ แล้วก็จะเอาภาพนิ่งผสมผสานไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ